เดินบ้านวิวีหลังที่สองเดิน เห็นไหมมี Fitness ส่วนตัว <laughs> Fitness อันนี้เดินลดพุงแล้ว ลดพุง มีวิ่งหรือมีถีบจักรยาน ข้างบนมีศูนย์ Fitness ให้นะคะ หรือว่าจะยกกล้ามยกน้ำหนัก ยกน้ำหนัก ยกน้ำหนัก บึ้ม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 อันนี้15 1 2 10 20 กิโล อันนี้คือโซน แต่วิชอบนี้ชอบถีบจักรยาน โซน มี Fitness ข้างบน เดินมา1 นาทีบ้านวิหลังที่สองนี่ค่ะหลังที่สอง หลังที่สองเนี่ย นี่แหละ บ้าน หลังที่สองนะคะทางเข้าหมู่บ้านสวยไหม โครงการ ศุภาลัยทั่วราชอาณาจักรไทย เขาสร้างหมู่บ้านสวย แล้วก็หาคุณภาพชีวิตดีๆ ให้เรา ไม้สามีจะลดพุงมาถีบ มาออกกำลังกายนะคะ มาออกกำลังกายสระว่ายน้ำก็อยู่ข้างล่าง ออกกำลังกายมีห้องน้ำมีที่พักผ่อนหย่อนใจ Fitness ข้างบน ฟิต